ดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานด้วยธรรม ภะคะวาติ เป็นผู้มีความจำเริญ จำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ ดังนี้ สวาคาโตภะคะวตาธัมโม พระธรรม เป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติ พึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโก เป็นสิ่งที่สามารถปฏิบัติจนถึงผลได้ ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ผู้แจ้งเอง ท้าทายให้มาพิสูจน์กันได้ โอปะนายิโก เป็นสิ่งที่ควรให้มีให้เกิดขึ้นในตน ปัจจัตตังเวทิตัพโพวินโยหีติ เป็นสิ่งที่วิญญูชนแจ่มแจ้งอยู่ในตน ดังนี้ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้ปฏิบัติดี อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาค